สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยังไม่หายเจ็บคงอีกประมาณสักสองสามวันน่าจะหายนะครับ ก็มาเล่น fingerboard กันต่อนะครับ หลังจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วเนี่ยได้ฝึก ollie แล้วก็ frontside หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาฝึก shuvit กับ pop shuvit มันจะประมาณนี้นะครับ คือการเตะบอร์ดให้วิ่งไปหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับ โดยที่ขายังอยู่เหมือนเดิมนะครับนะครับ ส่วนถ้า pop shuvit มันก็แค่มันก็เพิ่มจากป๊อป ให้ลอยขึ้นแล้วก็เปลี่ยน เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูว่าได้หรือเปล่า จัดไปเพื่อเสียเวลานะครับ คลิปสั้นๆ การหัดเล่น fingerboard ยามที่เล่นสเก็ตบอร์ดไม่ได้นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขอ ollie ก่อนนะครับ เอาละครับ ollie ได้แล้ว เดี๋ยวทีนี้จะฝึกท่า shuvit ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปป๊อป อ่า เชีย เอาละครับ shuvit มันก็จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ เดี๋ยวลองมาป๊อป เพิ่มป๊อปเข้าไปแล้วกันนะครับ เป็น pop shuvit นะครับ มันจะยากตรงลอยแล้วนะครับ ต้องพยายามนิดนึง มาลองดูกัน รู้สึกว่า pop shuvit จะยากนะครับ เริ่มเครียดแล้วนะครับผมโหมัน โคตรยากอะ pop shuvit ใจเย็นๆครับใจเย็นๆปลุกสมาธิก่อนนะครับผมต้องมีสมาธินิดนึง ฮู้ โอเคครับเพื่อนๆทุกคนอยากจะบอกว่า pop shuvit นะครับ ฝึกมานานแล้วนะครับ มันก็ มันกลายเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันแบบเออพูดยากนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง แต่มันได้ประมาณเนี้ย ลองไปชมกันแล้วกันนะครับ ผมคงเดี๋ยวค่อยเอามาฝึกใหม่แล้วกัน มาดู pop shuvit ใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ ลองมาดูกัน ก็ประมาณนี้นะ มันได้บ้างหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจมันใช่หรือเปล่านะครับ แล้วมันก็แบบกลายเป็นท่าอะไรไปก็ไม่รู้นะครับ เอ่อเพื่อนๆก็ลองลองคอมเมนต์มาแล้วกันว่ามันคือท่าอะไรนะครับผมคงต้องฝึกต่อไป เดี๋ยวยังไงก็ชมคลิปหน้านะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า pop shuvit นะครับ วันนี้คงพักพักก่อนโอ้โหแบบปวดหัวมากๆ ไม่คิดว่ามันจะเครียดขนาดนี้นะครับฝึกสเก็ตบอร์ดเนี่ยโอ้โหสุดยอด ลองไปฝึกกันนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเล่น รับรองปวดหัวอย่างแน่นอนนะครับผม แต่ถ้ามันได้มันก็มันแหละ แต่ตอนที่มันก่อนได้เนี่ยมันปวดหัวไง ก็เจอกันวิดีโอหน้านะครับ อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้ว เอาไปใช้ซะ บ๊ายบายครับผม โอ้ อืม อืม